สวัสดีครับกลับมาพบกับ TDEDVIP อีกครั้งนะครับวันนี้มีทีเด็ดมาให้2คู่เช่นเคย คู่แรกเราไปกันที่ บอล คาราบาวครับนะครับ ระหว่างอาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลเกมนี้อาร์เซนอลเปิดบ้าน พบลิเวอร์พูล แผนการเล่นนะครับคาดว่าอาร์เซนอลจะมาในแผน 4-4-1-1 ส่วนลิเวอร์พูลมาในแผน 4-3-3 นะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของอาร์เซนอล ในประตูเป็นเรมเดล กองหลังเป็นเชอร์นี่ มาเกาเยส โฮดิ้ง โทมิยาสุ ส่วนกองกลางเป็นมาติเนลลี่ โลกอนกา ไวซาก้า โอเดกา แล้วกองหน้าเป็นหน้าเป้าเป็นลาคาเซตนะครับ ส่วนลิเวอร์พูล มาใน 4-3-3 ในประตูเป็นอเลสซอน แผงกองหลังเป็นอเล็กซานเดอร์ อาร์โน คาโนเต้ เวอร์จิล ฟานไดโรเบิร์ตสัน แผงกลาง3คนเป็นเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ แล้วก็โจนนะครับ ส่วนกองหน้าเป็น3ตัว เดียโก้ โจต้า ฟามิโน แล้วก็มินามิโนนะครับ เรามาดูสถิติการพบกัน 10 นัดหลังสุด ในบ้านของอาร์เซนอล อาร์เซนอลทำได้ชนะ 4 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ ฟอร์มปัจจุบันของอาร์เซนอล 10 นัดหลังสุด ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูล 10 นัดหลังสุด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไปเกมเดียวนะครับ วิเคราะห์กันนะครับ จากการเจอกันนัดแรกต้องบอกว่าอาร์เซนอลเองพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดี พอเลกแรกบุกไปยันเสมอมาได้ก่อน เกมนี้จะได้ เปิดบ้านเล่นในบ้านตัวเอง ผมมองแล้วน่าจะเบากว่าเดิมเพราะโดยรวมฟอร์มในบ้านของอาร์เซนอลเองมีสถิติที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เล่นกันได้แข็งแกร่งพอตัว เพราะ 12 เกมหลังสุดในบ้าน แพ้และเสมอแค่อย่างละเกมเท่านั้น และสามารถเก็บชัยชนะมา ได้ถึง 10 เกมด้วยกัน ทางด้านทีมเยือนเองเกมนี้ยังต้องบุกมาด้วยการไม่มีแนวรุกตัวหลักนะครับ ทั้งมาเน่แล้วก็ซาร่าเหมือนเดิม เกมนี้ เชื่อว่าเจ้าบ้านอาร์เซนอลไม่น่าแพ้ในเวลา นะครับ ดังนั้นคู่นี้ผมให้ลองอาร์เซนอลที่ราคาครึ่งลูกครับผม เรามาต่อกันอีกคู่ระหว่างเป็นบอลตุรกีนะครับ ระหว่างอารัญญาสปอร์แล้วก็ฮาเตสปอร์ครับ อารัญญามาในแผน 4-2-3-1 นะครับ แล้วก็ฮาเตสปอร์มาในแผน 4-4-2 เรามาดูฟอร์ม สถิติการพบกันนะครับ 6 นัดหลังสุด อารัญญา ชนะ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวครับ ฟอร์มทางด้านเจ้าบ้านนะครับ10 นัดหลัง ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ส่วนฝั่ง ทีมเยือนนะครับ10 นัดหลังชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 เกมนี้นะครับ อารัญญสปอร์ ได้เปรียบที่ว่าได้เล่นในบ้านในรังนะครับแต่ผลงานยังไม่นิ่งเท่าไหร่นักนะครับ5 เกมหลังชนะ ไปได้เพียงนัดเดียว ผิดกับทางด้านฮาเตสปอร์ที่อยู่ในช่วงมั่นใจนะครับ ชนะมาได้จาก 3 จาก 4 นัดหลังนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเป็นการ ชนะ ทีมใหญ่อย่างกาลาตาสลายมาด้วยสกอร์ 4-2 เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสถิติเจอกันไม่เป็นรอง ผมเชื่อว่าเกมนี้ฮาเตสปอร์บุกมาไม่น่าจะแพ้แน่นอน ดังนั้นผมให้ลองคู่นี้ผมให้ลองฮาเตสปอร์ที่ราคาปอปอครับ โอเคครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ